คุณผกามาศเจ้าคะมาดื่มชาเสียหน่อยเถอะเจ้าค่ะ
ฉันไม่ดื่มแกออกไปได้ละ
แหม บ่าวหรืออุตส่าห์ยกมาให้ ดื่มเสียหน่อยเถอะเจ้าค่ะ
นางแก้ว ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ดื่ม จะมาเซาซีหาสวรรค์วิมานทำไม
เฮ้ย บ่าวก็ตั้งใจจะมาพูดด้วยดีๆยกน้ำชามาเอาใจแต่ในเมื่อคุณผกามาศข่มเหงกันเช่นนี้ ฉันก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจอีก
อีแก้ว
ฉันอยากจะขออัดคุณผกามาศสัก5 ตำลึง
5 ตำลึง
เจ้าค่ะ ฉันอยากจะเอาไปซื้อทองหยองใส่เล่นสักบาท2 บาท
แกบ้าหรือเปล่านางแก้วฉันได้กล้ามาขอเงินฉัน แล้วทำไมฉันต้องให้แกด้วย
เพราะถ้าคุณผกามาศไม่ให้ฉันแล้วก็ ฉันก็จะเอาเรื่องที่คุณผกามาศเสียตัวได้พ่อสมุทรเป็นผัว ไปประจานให้ทั่วนะสิเจ้าค่ะ
แก พวกเองมีอะไรก็ไปทำไป
เจ้าค่ะ คุณผกามาศมีอะไรกับบ่าวหรือเจ้าคะพอดีบ่าวรีบนะเจ้าค่ะคุณเท้าฉินเพิ่งสั่งให้บ่าวเอาขนมไปให้ที่เรือนท่านผู้หญิงชมนาทเจ้าค่ะ
เอาไป แล้วปิดปากของเองให้เงียบ
ขอบพระคุณนะเจ้าค่ะ คุณผกามาศเนี่ยช่างมีน้ำใจกับบ่าวเหลือเกินเจ้าค่ะ
นี่ กลิ่นกายเจ้าสินทูไม่ผิดแน่ เจ้ากับเจ้าสิน กับพี่สมุทร มีความสัมพันธ์ใดต่อกัน
เจ้ามาทำอะไรฉันเยี่ยงนี้ ฉันกับพี่ชายของเจ้าจะมีความสัมพันธ์อันใดต่อกันได้
อย่ามาปลด
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะแม่ทิพย์มณี เกิดบ้าอะไรขึ้นมาถึงไม่ถามคำถามแบบนั้นกับคุณผกามาศได้ ทำท่าทางยังกระหึงหวงพี่ชายตัวเอง ท่าทางคาดคั้นเมื่อสักครู่เหมือนหญิงยามผัวนอกใจไม่มีผิด
เอาเถอะ ถึงฉันถามไป ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เสียเวลาฉันซะเปล่า
ฉันว่าพวกเราเดาไม่ผิด แม่ทิพย์มณีหาใช่น้องสาวพ่อสมุทรไม่ ทำท่าทางหึงหวงเสียปานนั้น
นั่นสิ ฉันก็ว่า
ว่าแต่ คุณพกามาศไปทำอันใดหรือ นางนั่นถึงได้อาละวาดขนาดนั้นขึ้นมาได้
ฉันเปล่าทำอะไรสักหน่อย คุณดาวมาหาความฉัน
เจ้าสินทู ตอบข้ามานะเจ้าคะ ว่าท่านไปยุ่งเกี่ยวกับนางพกามาศนั่นใช่หรือไม่
ทำไมข้าต้องตอบคำถามเจ้า
ข้าแค่อยากรู้ ว่าท่านไปยุ่งเกี่ยวกับนางมนุษย์นั่นจริงหรือไม่
เจ้าลืมไปแล้วหรือ ว่าข้าเป็นใคร ข้าคือเจ้าสินทู แห่งวังมัจฉาราชาเงือกแดนใต้ เจ้ากล้าดียังไง ถึงได้มาขึ้นเสียงกับข้า
ข้าขออภัยนะเจ้าคะ ข้าผิดไปแล้วเจ้าค่ะ ข้าก็แค่รักท่านมากจนลืมตัว อย่าถือโทษโกรธเคืองข้าเลยนะเจ้าค่ะ ให้ข้าดูแลปรนนิบัติท่านนะเจ้าค่ะ
เธอคือความรักแท้ แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง